ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาเก้าอี้ พี่ พี่เอานี่ก่อน30แม่ 4 6 8 9เอาไป10ตัวรอบละ10ตัวโอ้รอบละ10ยังงับไง
เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
จุดรักษาความปลอดภัยครับ
รักษาความปลอดภัยนะฮะ
ใช่จุดนี้เป็นจุดรักษาความปลอดภัย
ซึ่งเราก็ทำหน้าที่อยู่แถวนี้แหละ
ก็ เราจะอยู่ชุดนี้นะครับก็กางวางเก้าอี้30ตัว
จุดรักษาความปลอดภัยก็มี นำแสดงโดยโปลิสนะครับ แล้วก็มีกลุ่มสตาฟของเรานั่นเอ้งนะครับ
โอ ใช่ แต่
อันนั้นเขาสตาฟนะเราน่ะไม่เป็นสตาฟแตก
ไม่สแตก
ขอโทษทีครับสาวเก็บเต็นท์ครับ
ข้างฝา ฝาเลย
ทางป่าหมดแล้ว
โอ้ข้างฝาเย็นนะ พออยู่ดอกวะ30
เหลือ
คนสุภาพคนเดินนางบอก
ก็เดิน
เดิน จากวันจะพอนจะเข้าโฮม
บ้านสอนสีหมู่8เอาเสร็จแล้วเหรอยังไม่ถึง8 นาทีเลยอ่ะ
เอาตัวนี้มาไหนว่าเกิดเป็นทำไมวะ โอ้ยสตันเหลือแซ่บมากอะไรอยู่
ทำไงนี่
คนละบอ
ยังไม่ถึง8 นาทีเลยแหม
มา ดำ
8 นาที
ปั่นจิ้งหรีดเร็ว
ยังไม่กลับนี่โอ้
ปั่นจิ้งหรีดครบ มันครบ8อยู่
มาตามหลังผมมาบอกครบแปดนะ
บอ
เอานี่ไปส่งนี่
231
เห็นป้ายผมเห็นป้ายเนี่ย
นะครับก็ต้นเต็นท์ตรงนี้นะครับเป็นของชุดเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ชุดของ ทางยูทูบเบอร์นะครับที่เรานั่งดูแลอยู่ในตำแหน่งดูแลความปลอดภัยกับชุดเจ้าหน้าที่และอปพล นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้า นี่ครับมีร้านค้านะครับที่เข้ามาจับจองกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นะครับ กางเต็นท์ส่วนเย็นนี้ก็จะมี รำวง นะครับเป็นรำวงแบบเล่นสดนะครับรำวง เขาว่าเป็นอะไรนะ โทนี่ออดิโอนะครับโทนี่ออดิโอ นะครับมาจากสกลนครเลย ตอนนี้ก็กางเวทีแล้ว นะครับห้องน้ำก็พร้อมแล้วนะครับใช้งานได้ นะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับที่มาติดต่อนะครับ ติดต่อเขาขอพื้นที่นะครับเป็นขายผ้าเสื้อผ้า นะครับ มันก็อีกหนึ่งร้านนะครับกำลังตั้งเลย นะครับร้านนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่างโอ้อยู่ใกล้กับวงดนตรีด้วยนะครับนี่ ปลาหมึกย่างอยู่ใกล้กับวงดนตรีทางนู้นก็จะเป็นร้านค้าเหมือนกันนะครับ นะเขาน่าจะลงกันตอนเย็นๆนะครับเพราะว่า6 โมงทุ่มหนึ่งนู่นนะถึงจะเริ่มงาน นะครับทางติดตั้งนี่เขากำลังเร่งติดตั้งอยู่นะครับเป็นวงดนตรี เป็นรำวงนะครับ2 วันมีคืนนี้ก็จะเป็นรำวง พรุ่งนี้ถึงจะเป็นหมอลำ นะครับ วันที่10นี่จะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าจะมีแค่2 คืน นะครับที่มีงานนี่คือแค่2 คืนวันที่10จะไม่มีงานเลย นะครับเพราะจะเป็นบวงสรวงล้วนๆนะครับ นี่ โอ้เฮาหิวปลาหมึกแม่โอ้ โอ้เฮาอยากกินปลาหมึกย่างแม่โอ้ พี่เสือ
ของโปรดเสือพาไปเหมือนกันพี่ชัย
ใช่ ไม่ผมพี่เสือก็หิวผมเดี๋ยวผมถือให้พี่เสือซื้อผมถือให้
เดี๋ยวเลี้ยงเองก็ได้
ที่เขาบอกว่าเขากำลังย่างไม่ได้เห็นอย่างอยู่
ยังบ่ย่างอยู่ไหม
เพิ่นกำลังกลางอยู่ครับ
แต่ว่าเราเห็นแล้วนะฮะ
กินนะครับ
ไม่จะบาทไม่ละ 10บ่
ผม มักไอ้ที่มันเป็นกระดูกแม่กระดูกกรอบๆมันแม่
เอ็นใช่ไหม
แมน
มันเป็นเอ็นหมึก
มันมีหมึกแห้งอยู่บ่
เออ ใช่เป็นเอ็นน่ะ
หมึกแห้งมีบ่แม่
อันนี้ไม้เท่าไหร่ฮะ
หมึกที่มันเป็นแห้งๆอ่ะนะ
10 บาท เตรียมมากี่ไม้ครับ
มีหมึกนี่ก็ถามหาหมึกแห้งพอมีหมึกแห้งก็ถามหาหมึกปิ้งอะไรของมันนักหนา
มันขัดกันว่าท่านเพิ่นว่า
แมน
เตรียมมาประมาณกี่ไม้แม่
ประมาณสัก
โอ้ย
200
200
200-300นะคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ผม10 นะผมจองไว้ 10
ผมว่า
ผมจอง 20ครับ
200-300 ไม่น่าจะพอหรอก
เห็นไหมแม่ได้ 30แล้วนี่ ได้30แล้ว
ของผม10ไม้เด้อครับเด้อ
แม่ 40ปะเนี่ยน่ะ
โอ้ผมดังไฟบ่ติดแล้ว มันอยากน้ำดังไฟนี่แหละมีผู้ดังให้กับใครอยู่ <laughs> บ่ โอ้ โอ้ย แบบใช้ความร้อนจากเตาแก๊ส
ผมว่าถ้าเกิด FC เห็นคลิปนี้
ผมชอบแบบสุกๆอ่ะ มันจะกรอบ
ถ้า FC เห็นคลิปนี้ผมว่ามี
บ่
ปลาหมึกคนนี้
โอ้ อ๋อ เฮาลวกมาก่อนเราจะมาย่าง โอ้ แจ๋วเลยซั่นน่ะ จังสุกไว
มีป้าย เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวตั้งป้ายก่อน เดี๋ยวสิรู้จัก
เจ้าคือกางเต็นท์ซ่าแท้
เผื่อ FC มี FC ใจดี อาจจะอยากซื้ออะไรเงี้ย
ถามเพิ่นเอารถออก พวกออกเต็นท์แล้วพากันมาพี่
โอ้
ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อย
โอ้ย มันเจ้าต้องมาอยู่จังซี่จังสิถืก มองให้มันร้านขายผ้าเขา
มันยังสิมีร้านน้ำกินต่ออีกร้านหนึ่ง
บ่
จ้า
7278
อยู่มอง ถ้าเป็นข่อย ข่อยก็อยู่มองนี่แหละว่ามันใกล้เวทีสุด
มื้อเช้าเพิ่นว่าเวทีอยู่พู้น
บ่
หมู่หนูละจองไว้ป่าเขา ทางป่าเขา
โอ้ แสดงว่าเวทีสิอยู่พู้น
แม่นจ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาย้ายมาอยู่พี้ก็เลย
เพราะว่าวงดนตรีมันสิอยู่นี่อะนะ มันอยู่จุดเดียวกัน
นี่ร้านแม่เป็นไร ส้มตำเหรอ
ส้มตำจ้า ขนม น้ำโค้ก น้ำหยังของเด็กน้อย
นี่ครับ
ส้มตำ ขนมน้ำโค้กอ่ะ นะครับ FC ท่านใดสนใจ
นะ
อ่ะแม่ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อย
อันนี้อะไรฮะ
ฟรีหมดที่เหลือจ่ายเงิน ของฟรีอ่ะ ฟรีหมดอ่ะ ฟรีนะหมดแล้ว ที่เหลือจ่ายเงินเขาบอก ฟรีหมด
ของ FC แต่เรามีฟันเคี้ยวหรือเปล่า
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อย
เพิ่นบอกว่าลุงจิมบอกว่าฟรีหมด ที่เหลือจ่ายเงินไง
เอาปีกไก่ อันว่างแล้งเนาะ ว่างต้นปีเนาะ
ครับ
แต่ FC ตัวเป็นผู้
เหมา
เหมาให้ไปตามนั่นเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้มีคนเหมายัง
ยังครับ นี่แหละ
โอ้
ติดต่อคนเหมาอยู่นี่
นี่เลยครับ เสี่ยจิมครับ นะ ยูทูบเบอร์ที่รวยที่สุด
โอ้ สาธุ ครับ ตอนแรกก็เห็นเล่าอยู่ เห็นนั่นเพิ่นอยู่
อีหลีเนี่ยครับ
ครับ ครับ
นี่ โอ้ ครับ นะ ก็รอปลาหมึกย่างกันตอนนี้นะครับ FC โอ้ ครับ นี่มาแล้วครับ มา FC มาอีกแล้วนะครับ นี่ FC เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ อู้ นี่ก็มานะครับ นี่จากกรุงเทพฯเหมือนกันนะครับ นะ ของเราดูมุมไกลนะครับเนาะ ไปไม่ไหวครับ แดดร้อนนะครับ FC มาก็ตั้งแต่โซนหลังห้องน้ำไปจะเป็นลานจอดรถทั้งหมดนะครับ พื้นที่จอดได้เป็นร้อยคันเลยครับ มันสุดนู้นเลย สุดป่ายางต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆอะครับ นู่นนะ สุดตรงนู้นเลยนะครับ นะ ที่จอดได้เป็นร้อยคันนะครับ จอดได้เป็นร้อยคันนะครับ พี่เสือบอกจะเลี้ยงปลาหมึกก็รอรอ
ได้นะ ปุ๊ขึ้นเต้นไม่ต้องกลัวนะครับ
นะครับ
เสือเคยเห็นไหม เคยเห็นหรือยัง มันบ่ได้มีเอาข้าวเหนียว เอาบ่ ไม่อัด
นะครับ โอเคครับ FC ก็ประมาณนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ